จากเที่ยวชมยอดดอยอินทนนท์เสร็จแล้วก็จะเดินทางไปยังพระมหาธาตุครับ ผมกับพี่ๆได้ขึ้นรถสองแถวคันเดิมและไปต่อรถสองแถวอีกสถานีหนึ่งครับ ซึ่งเป็นจุดรับส่งนักท่องเที่ยวเพื่อขึ้นไปเที่ยวชมยังพระมหาธาตุครับ พระมหาธาตุนภเมทนีดล และพระมหาธาตุนภพลภูมิสิริ เป็นพระมหาธาตุคู่บารมีในหลวงรัชกาลที่ เก้า และสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงครับ ตั้งอยู่บนภูเขาสูงในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ครับ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์ที่สวยงามตระการตามากครับ ผมก็ได้มีโอกาสมาเที่ยวชม ซึ่งเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเหมือนกันครับ ผมก็จะเดินขึ้นไปบันไดเลื่อนเพื่อขึ้นไปข้างบนเที่ยวชมองค์พระมหาธาตุครับ เมื่อขึ้นมาข้างบนสัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการมากครับ สวยงามมากจริงๆ ผมได้เดินขึ้นมาอีกขั้นเพื่อเข้าไปยังพระมหาเจดีย์เพื่อที่จะไปกราบไหว้พระขอพร เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองครับ ซึ่งคำกล่าวบูชาพระก็มีทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาจีนครับ หลังจากไหว้พระเสร็จแล้ว ผมก็เดินออกมารอบนอก เพื่อชมบรรยากาศโดยรอบครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นจิตรกรรมศิลาขนาดใหญ่ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับพุทธประวัติครับ เมื่อมองออกไปรอบนอก ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ภูเขาสูง พร้อมกับกลุ่มก้อนเมฆลอยตัวไปมา พร้อมกับลมพัดโชยมาเป็นระยะระยะ ช่างสดชื่นจริงๆครับ ผมได้มายืนชมบรรยากาศ มองทอดสายตาออกไป มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม แต่น่าเสียดายด้วยมีเวลาที่จำกัด จึงไม่อาจอยู่ตรงนี้ได้นานนัก ในส่วนนี้ก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ โดยกองทัพอากาศได้จัดสร้างขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นอันหาที่สุดไม่ได้ครับ ในช่วงตอนนี้ก็เป็นเวลาจวนจะเที่ยงแล้ว แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่ หากมาที่นี่ในเวลาที่เช้ากว่านี้
Wow.
คงอากาศหนาวมากกว่านี้ และคงมีกลุ่มก้อนเมฆที่เยอะกว่านี้ครับ แต่ในเวลานี้ก็ดีเช่นกันครับ ท้องฟ้าโปร่งใส มองเห็นวิวทิวทัศน์ได้อย่างชัดเจนครับ ผมกับพี่ๆที่มาด้วยกันได้แยกย้ายกันไปเดินเที่ยวชม และถ่ายรูปตามจุดต่างๆ ตามที่ตัวเองชอบครับ ส่วนคนโสดอย่างผมก็เดินเหงาๆอย่างหนาวๆ และถ่ายรูปตามจุดต่างๆ เก็บภาพไปเรื่อยครับ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเดินทางกลับ ผมก็ได้เดินลงมาบันได เพื่อที่จะไปยังจุดรวมตัวกันครับ ส่วนนักท่องเที่ยวคนอื่นๆ ก็เดินทางไปมาตามเวลาที่ตัวเองสะดวก ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมาตามระยะระยะครับสำหรับเวลาเข้าเที่ยวชม จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาโดยประมาณครับ สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ทุกวันเลยนะครับ ในส่วนนี้ผมกับพี่ๆก็ได้นั่งรถลงมาข้างล่าง ยังจุดต่อรถขึ้นไปตั้งแต่ต้น ก่อนที่จะลงจากดอยลงไปข้างล่างก็ขอเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกก่อนครับ เราได้นั่งรถสองแถวคันเดิมที่เหมามาตั้งแต่ต้น เพื่อกลับลงไปยังข้างล่างครับ ผมชอบบรรยากาศที่นี่มากครับ มีความประทับใจและมีความสุขมากครับ หากมีโอกาสผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งครับ